สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมสุขคนครับวันนี้พ่อยังไม่มีครับกระหอยลอยเมียครับวันนี้ครับมากินเขาอยู่ไฮยูน่าครับวันนี้ครับตำบักหุ่งครับนี่คือตำบักหุ่ง
คือเก่า คือเก่าคือเดิม
ตำบักหุ่งครับ ลวกล้วนหมู
รวนหมู
ล้วนหมูครับนี่ครับ อันทะง่วงครับพี่น้องครับ
อันทพระครู
นี่ครับนี่ครับ ต้มบ้านเขาเอิ้นตำบักแค่หำครับ
<laughs>
นี่เหลี่ยมมือเลยครับ ว่ากินกวนนี่บ่กิน
โอ้ยสอกกินก่อนโลดให้เจ้าลงมือ
บ้านเขาเอิ้นต้มบักแค่หำครับพี่น้องครับ
ให้เจ้าลงมือก่อนมื้อนี้
ต้มบักไก่หำงัวครับวันนี้ครับ
ข้อยสิลงตำหอยก่อนมื้อนี้
โอ้ฮอน เดี๋ยวกันดิ เฮ้ย
รวนหมู
ร่วนหมูครับเพิ่นกินร่วนหมูครับพี่น้องครับ
ย้านอ้ายบ่อิ่มเนาะ
หึ
ย้านอ้ายบ่อิ่ม
เพิ่นอาจจะอิ่ม
หือ
ยังอาจจะอิ่ม
เอ้า อันทะงัวมันน้อยอ้ายว่า
มันที่เราอ่ะ
ลมหนาวมาแล้ว
โอ้ของแท้เลย
ลมหนาวมาต้องหาเมนู ป้องกันไข้หวัดให้พี่น้องเด้อนี่
เมนูหยัง เป็นหยัง
แกงดอกแคไปหั้นแหล้ว
โอ้บ่ แซ่บเนาะ
อ่อมดอกแคไปหั้นตั่ว
พี่น้องครับบ่เคยจักเทื่อพี่น้องเพิ่นว่าเอาไปลองซิมเบิ่งว่าซั่น เอาไปต้มลองเบิ่งว่าซั่นครับสิย่างก็คือสิ โดนเติบ
เจ๊ร้านขายเนื้อเลาว่าบ่ เอาไปลองแหน่
พลอยพี่น้องพลอยพอดีครับ
มันมีแต่ตอนใหญ่ๆเด้อเบิ่งๆเท้าหาก่อนเอาขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยตอนมันใหญ่หลาย
เบิ่งเบิ่งเอาเบิ่ง ไปจัดเสืองมให้
ตอนมันใหญ่หลาย <laughs> แก้สังคม <laughs> มีคุมื้อนำมุกนี่เนาะ <laughs>
อ้าวถ้าเอาอยู่เนาะยังไม่หยังเนาะว่ายน้ำอยู่งมให้ด้วยจัดเสืองมให้ก็ได้ตัว
มันตอนใหญ่ ตอนใหญ่
พลอยบ่ มงครับ
เรื่องหัวมันน่าอื่นนะพี่น้องมันเว้าบ่ได้มันร้อน กรุบๆดีแล้วเนาะ
ก็ได้ตำหุ่งเฮิมมานี่ ฮะ หุ่งเฮิมเลย
แม่นแล้ว มองใส่น้ำตาลยาก
ตำหุ่งเฮิม อ่ะ
ถูกใจเจ้าตั่ว เจ้าบ่มักเผ็ดจั่งวะ
ครับ
พี่น้อง FC เดินทางไปไสมาไสก็ยากเนาะครับผู้นี้ เนื่องจากสถานการณ์การเฝ้าระวัง การแพร่ระบาด
แซ่บพี่น้องครับ ต้มไก่หำงัวแซ่บดี คู่ละ50 บาทพี่น้องครับ ไข่จะมี2หน่วยเดียว ไข่ละ20 บาท25 บาทเอง แซ่บดี
ที่แรกจะเอาอิหยังก่อน ที่แรกไปถามหาอิหยังเรา
หาหนอก
หาหนอก แล้วยังไปหาพวงนมก็ยังวะ
พวกน้องมันก็ต้องไปขาว
พวกนมเลี้ยงมาเถิกแล้ววะบ่
จะต้องไปขานะวะ ไหวป่ะ
เว้าไป
อ้าวนี่ก็เลยครับ
อืม
สามสาวมาได้ขายกันครับ
อืม
สามสาวเนี่ย สามสาวนมเหี่ยวอยู่น้ำกัน
<laughs> ไปเว้าให้เพิ่นแหละ
อ้าว ว่างเลย
<laughs>
ผมมาก็บอกไปซื้อ
ยอมยอม
เขายิ้มเลย
ยอม ยอมยอมยอม ขอยอมแพ้ อืม ไข่อูมามิก็แซ่บอันนี้คือกันเว้ย
น้ำมันเผ็ดกินได้
บ่เผ็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
พอดี
ตอนใหญ่หลายโห
ฮะ
มีแต่ตอนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้พอดี
เขาบ่ช่วย
เอาละ กินน้ำสองอันนี่ละบ่แย่งหลายดอก
มีบ่ช่วย โอ้กรุบกรุบดีพี่น้อง เออ แซ่บ
ข้าวยังหยำ ข้าวยังหยำพอดีเนาะ มันเป็นข้าวหยำหมูหันอะไรเว้ย
นี่ตัวนี้ยังพลอย ตัวขาวๆนี่ยังพลอย
แม่นแหละ
โม่ถึงหน่อยแล้วว่ะ
อืม พาพี่น้องไปรีวิวเบิ่งพ่อพันธุ์มื้อใด
แต่ทางกันเราให้กิน ตรวจเยอะหน่อยก็ได้คนไหม
อืม ก็มื้อนี้พาพี่น้อง เขาฟาร์มงัวเนาะมื้อนี้เนาะ
ขอความงัว
เปลี่ยนแนวจักหน่อย
ยากพี่น้องครับ ขัดขวางหน่อยอยู่ ทั้งโควิดเนี่ยทั้ง ขวดเหี่ยวเนี่ย ตรวจครับตรวจบ่ได้ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย การบ่ตรวจหรือเสียการปกครอง ดูแลเขาดิ
ออกสู่ ออกสู่หยังเขาเอิ้น
สู่สถานประกอบการ
ตลาดแรงงาน
ตรงที่เราเมายาไปยังไงครับ
หอมลำออกแล้วพี่น้องเอ๋ย
แต่งแถตัว
หอมลมบ่อยๆ อิหยัง
เขาลมออกเลย
<laughs> เบ้าไปอีกละ แต่งหยังเสียงพิณบ่ เสียงพิณอันนั้นน่ะ
ซื้อพินซื้อพินเนี่ย จะเลือดเด้จะซื้อพิน
อืม
ซื้อพินจังว่าเดียว
เว้าให้เพิ่นไปแล้ว เว้าให้เพิ่นนั้นผู้นี้ไปแล้ว เจ้าของวิทย์มามีทางเว้าแหล้วเนาะ
มันซื้อพินสามสาย
บ่ถามต่อดอก ว่าสายใดแหน่ เดี๋ยวสิว่าสายปริมณฑลมายากอีก แม่คือเป่าปากละบาดนี้
ฮะ เฮ็ดเองเนี่ย
คือเอาบ่เผ็ดปานใดซั้นน่ะ
ขึ้นน้ำรู้เฮ็ดตัว
<laughs>
มีการหนองนี่เขาครับ
อืม เอาละต้นแม่น เด้ ไปคือกัน
พอดีครับ
แซ่บพี่น้อง กับข้าวอาจสิบ่หลายมื้อนี้3เมนู แต่ว่าทุกเมนูก็ ทุกอย่างก็ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง
อาหารประจำศาสตร์เด้อ
อืม
<laughs> อาหารประจำศาสตร์เลยพี่น้องครับ
อาหารประจำกล้องนะ
<laughs> นี่เขากำลังอาหารประจำศาสตร์เลย
อาหารประจำชาติต้มยำกุ้งตั่ว มันปังมายาป๊อกๆบ่
อาหารประจำศาสตร์ครับน้อง ตรงนี้ครับทุกครัวเรือนครับตำบักหุ่งครับไผบ่กินอย่างนี้
ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามมาจ้ะ พี่ยังก็ติดตามมาตลอดคอมเมนต์ตลอดเลย
อีสานบ้านบัว
อีสานบ้านบัว
เสียอิด
พี่เพิ่นอยู่ไสน้อ
เสียอิดราชบุรีสารคาม
พี่อยู่สารคามบ่
เขาจะไป
เพิ่นคอมเมนต์เดะ
หาเอื้อยเรา
แม่นเพิ่นคอมเมนต์
โตะ โตะ
เพิ่นเว้าคอมเมนต์ดีเดะ
เข้าสารคาม
อืม
พาแล้วไปกินตำหอยในป่าไผ่มือ
อืม
ถึงซื้อเดือดสางสารคามต้องไปถามต่อ ยังบ่โจ้ ขอไปละไป ไป ฮะ
เพิ่นพิมพ์ให้กำลังใจผู้คลิปนะ
ติดตามมาตลอดแต่ตั้งช่องมาเนี่ยเดี๋ยวเรา ตั้งแต่ช่องมาขอบคุณเอื้อเราหลายๆครับติดตามครับ
ขอบคุณพี่น้อง
สุขุสุคน
บ่ว่าสิเป็นผู้เก่าผู้ใหม่ หรือผู้บ่ได้กดติดตามแต่ว่าเข้ามาเบิ่งช่องก็ ขอบคุณหลายๆ
เอ้ากรุบดีพี่น้อง
แม่น
ต้มเอ็นไข่หำ
ก็มีเสียงเศร้า
เด้อ
ดาราประจำช่อง หวานว่างก็ยังร่มวันนี้ครึ้มนะครับพี่น้อง
มันฝนห่ำโยม
นี่แหละอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะ พายุสิเข้าอีก จักลูกสองลูกหรือสามลูก
ประมาณนี้ มีปัดนี่มั้ย ไม่รู้
ฉีกมีดป่ะ แม้ว่ามียังติดใจอยู่
แซ่บเนาะ
เอาผู้สู้ได้
เอา
ยอมไม่ได้เจ้าของ
น้ำมันยำ อ้าวเพียงครับ
จักมือพาลงทะเล พาลงทะเลจักมือวะ
ไปเฮ็ดหยังไปซาปลาเอาไทยบ่
เพิ่งปลาดาว
เห็นมันบ่ได้
สุนัขเจ้า
เรียบร้อย
ย่ำเขาบาดนี้
นำแหละ
<laughs> เจ้าก็เสียเงินให้เขาดอกรถเขาล้มมา
เป็นจังซี่เพิ่น บ่ได้
เขาอารักขาบ่ ผมอารักขาย่านเขาเข้ามาหาเจ้าของ แซ่บๆครับพี่น้องครับ
เขามาในซุมหานี่ หงายทวนหน่อยเดียว
เป็นหยัง มื้อนี้ใช่
บ่อยากทางเนาะ มันแย่นมาคนกระปู มันก็กระปู มาลุดของเธอแล้ว หอบกินแล่นไป ถ้าเป็นเสียเงินให้เรา
บ่ว่าแล้ว
บอกอยู่ว่ามีหมาเด้อมีหมาเด้อก็บอกอยู่เอาบ่ฟังของบ่อยู่เนาะ
หาใครอยู่คันเป็นแนวอื่นหลุดไปจากเขาเจ้าติ เลี้ยงงัวเถิกใหญ่ติ เลี้ยงงัวเถิกใหญ่
คือว่ามาเถอะดูส้นเจ้าของเลยเนี่ย
ไผ
ฮะ คือว่าสังทองสูบส้นเจ้าของมาเดิม ว่าสิพาน้องไปฉีดยาอยู่นี่
มันหยอกมันหยอก มันหยอก
หยอกจนคิดปังงางมาหยอกกัน
เอา งัวกำลังก็ได้3 เดือนก็มันก็มักหยอกเนาะ งัวได้3 เดือนก็มักหยอก
ว่าเจ้าน้อง
มันได้เฮ็ดเขาเนาะ
อายบ้านสิได้ขายแล้วอายบ้านเบิ่งแล้ว
ขายไปคุโตนะงัวฮักคุโต แต่ก็ขายคุโต
เขาสิหยอกแห้งปานนั้นบ่
<laughs> เขางัวบ่เป็นเนาะ เขางัวเขาไปเขาข้างหน้าเขาต้องข้างตัวเขาหางัว
หยอกจนคิดปังงางดิ
อืม ถอยหลังเนาะ
โอ้
ถอยหลัง
ว่างเนี้ยเดี๋ยวของข้ากลมผูกรักเฮียเนี่ยมันดันเอาอย่างไร
<laughs> งัวกำลังเลย3 เดือนนั้นบ่ได้ดื้อปานนั้น
แล้วก็เทือกไงตะกี้
เจ้าน่ะ
ก็เทือกไงตะกี้
คือเจ้าเคยขี่ควายเคยตกควายอยู่
ไว้เบิดเท่านั้น ก็เทือกไงตะกี้
จนแขนส้นพุ่นบ่
ก็เทือกไงตะกี้โอ้ยไงกูมูเลยว่าอยู่บ้านนะครับตอนพอยีทูดนั่นไงกูมูตะกี้
โอ้ โอ้ เลี้ยงมาเบิดแล้วติซั่นน่ะ เลี้ยงหยังที่เลี้ยงม้า
มาก
ควาย
กล้วยงัว
งัว งัวเกียนก็มีเด้พี่น้องนี่
เนี่ย บ่เลี้ยงตะสร้างใช่มั้ย
<laughs>
เลี้ยงตะสร้างแต่ว่าก็ซ้ำสร้างล่ะอยู่เฮียนก็ได้พี่น้อง
อิหยังลูกชายบ่
พี่น้องครับ
<laughs>
เราสู้พี่น้องฟังครับ
อืม
สังเกตบางทีแล้วเวลาไปเอาเมียนี่นะ
อืม
เวลาไปเอาเมียเนี่ย
อืม
คันถือยอดกล้วยกับยอดอ้อยไปหาเขานั่นบ่
เออ
ผู้หญิงเพิ่นรับเอาโลดครับ
เออ
จนบ่ฮู้ว่าเขาไปเฮ็ดหยังครับ
<laughs> เป็นหยังวะนี่
เขาไปต่อสร้างครับ
<laughs> เว้าอร่อยอะเลียไปเลย
สังเกตเบิ่งกับผู้ใดรับยอดกล้วยกับยอดอ้อย
<laughs>
นั่นแต่งนะครับเด้อที่ยำสร้างครับ
โอ้
สังเกตเบิ่งดิ
บ่แม่นอันนั้นบ่
ฮะ
ไม่ค่อยปลูกไว้อั่นประดับบ่ ผ่านไปความรักยังยืนยาวบ่
ประดับจังใด ประดับจังใดครับเอาแต่ยอดนี่ปลูกตีนบ่
ออกกล้วย ออกกล้วยออกหมากบ่แม่นบ่ บ้าอ้อยมันก็ปลูกติอยู่เดะเอาแต่ยอดไปปลูกก็ได้
อย่าเอายอดกล้วยกับยอดอ้อยไปขอเมียเด้อพี่น้องเด้อ้บอกน้องไว้นี่ละ
โอ อืมเป็นวิทยาทานนะนี่
เขาเอาไปต่อสร้างพี่น้องครับมันคนหลอดใหญ่บ้านสร้างอย่างนี้
โอ้ <laughs> โอ้เขาเรียกว่าเมียครับเอานี่เป็นสร้างโลด ว่า <laughs> ถ้าให้แม่เฒ่าดิ <laughs>
เอาไปแจ้งเมียบ่าวเลยไปแจ้งไม่เท่าเลยบ่
จักแหล้ว แม่เฒ่าอย่าเบิ่ง
แฮวงั้นแฮวใส่แหวนเงินทองไปได้หลาย
แม่ครับบ่รู้แม่สิ อืม เอาพอเว้าต่อดอกซะนะ
ฮะ
พอเว้าต่อจะเว้าไป <laughs> ข้อยว่ามีสร้อยแหวนเงินทองหลายนะ
ฮะ
บ่มีสร้อยแหวนเงินทองหลาย
เดี๋ยวต้องกล้วยกับอ้อยไปต่อเขาน่ะ
<laughs> แหม เสียงหัวมาแล้วพี่น้องเสียงหัวเพิ่นมาแล้ว <laughs> หลังจากบ่ได้ฟังเสียงหัวมาหลายคลิป
พี่น้องสังเกตเบิ่งคือพ่อใหญ่มามีได้พี่น้องครับอันแม่นคำเล่าว่าบ่ครับ
เออ อืม
สังเกตเบิ่งครับพี่น้องครับ
เออ
นะ
สิแม่นความเจ้าว่าล่ะ <laughs>
นำกันใหม่ๆกันจอยอยู่พี่น้องเอ้ย
พูด ว่า อืม
เอาไปต่อละเด้ทางนี้ครับ
<laughs>
ยอดกล้วยก็ยอดอ้อยเอาไปละเด้
สิปะก็บ่ได้
ป้าไปเด้อ
เออ
ดูแล
ลงทุนไปหลายแล้ว
มันคนไปหลายครับ
เออ สิถิ้มก็เสียดายสิปะก็คิดฮอด หนีกันบ่พ้นบ่
อันนั้นพี่น้องครับว่าเจ้าผู้งามปานสร้างครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ
อื ม หลานนางเอ๋ยว่าติ เออ ฮักเจ้าหลายแพงน้อยตา
หักปันแตงแพ่งปันตาย
เออ
อ๋อ เอาอีมาเยี่ยม
พอแล้วเดะ
หัว
เบิดเลยเดะนี่เบิดแล้ว เหลือแต่น้ำเดะนี่ เหลือแต่น้ำให้พี่น้อง
โอ้แม่
จิกดุ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านนาพี่น้องมีเบิดคุสัตว์ อีกากำลังมาบินออกตะวันนี่ดีกามากล้ากล้ากล้าอยู่
เอาอยู่หน้าเนาะธรรมดาแล้ว
อันทะ อันทะสิเซฟบักโดแม่นบ่นี่
แซ่บเลยล่ะ
เซฟบักโดแท้แล้วนี่เนาะ
โดได้กิน
โดท่าอยู่ ต้องเว้าอันทะจั่งไพเราะเว้าแนวอื่นบ่ได้
บ่ครับแซ่บครับพี่น้องครับครับพ่อใหญ่มามี
แม่น
ทีมงานครับในหอยลอยเมีย
แม่น
เบาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันสิไปขอเมียพี่น้องครับ
<laughs> จักขออยู่ไส
จะได้ยอดกล้วยก็ยอดอ้อยไปเลยบ่อันนี้ผู้เฒ่าว่าสิถามกันครับ
<laughs> เอ้า ไปหมั้นผู้สาวน้อยยอดกล้วยยอดอ้อยไปซั้นบ่
อ้าว ไปแต่งไปแต่ง
เออว่าจั่งซั้นได้ไหมเว้ยไปหมั้นเขาเอาแต่เงินกับทองต่อไป ไปหมั้นเขาเอาแต่เงินกับทองตั่ว
ไปแต่งกับไปต่อคาดวงคือเก่าเลย
บ่
ไปมันเขาบ่ได้ขอคาดวงนี่
เอ้าบ้าไปหมั้นตัวเขายังโยนค่าดองไว้
เดี๋ยวร้อยคนบ่แต่งคนจะบอกนะ
ค่าดองนางค่าดองนางเนาะ150,000เขาว่าตั่ว
ไอ้ร้อยคนบ่นี่แต่คนจะบอกนะเขาไปแต่งแต่คนไปได้คนแล้ว
เว้าไป เว้าไปบ่เคย
เนี่ย
ได้แต่ง
ถามอ้ายอยู่นี่
บ่เคยได้พร้อม
ถามอ้ายนี่
บ่เคยได้ แม่นแล้วเจ้าของเมียแต่งผู้เดียวเนาะ
กับเนี่ยแต่งเราดูฟังเนี่ยยัง
เออนอกนั้นก็บ่ได้แต่งเนาะ ที่จริงฉายานี่เป็นฉายาเพิ่นเด้อพี่น้อง ผมแต่งให้เพิ่นเด้อทีแรกนี่
งั้นเนาะ
<laughs> ไปซื้องัวนำกันฉายาเพิ่นทีแรกนี่
เขาบ่จักเขาบ่จักเขาบ่จัก
ฉายาเพิ่น ฉายานายฮ้อยร้อยเมียนี่เพิ่นก็เอาเว้าให้ผู้อื่นแล้วบัดนี้มันสิเข้าเพิ่นเดะ
<laughs>
<laughs>
มี
เป็นฉายาของแพรอูมามิอ้ายมีฉายาแล้วเพิ่นว่า อ้ายใส่ฉายาได้เดะเพิ่นว่า ฉายาในวงการมันนี่เขาสิรู้จักแล้วตั่ว ไปบ่อนปทุมราช บ่อนอำนาจ ก็เดินทางแค่สองบ่อนนี่ล่ะ บ่มีงัวฮอดสิไปขาย
ไปโอนเขา
<laughs> ไปซื้อสิไปโอนจั่งใดก็ได้นี่ไปขายไปซื้อไปขายตั่ว ไปซื้อไปขายไปค้าไปตั๋วเนาะ
นั่นแหละแต่ว่าเขามาตั๋วคืนเพิ่น
ตั๋วหยัง
ฮ้อง100,000เขาต่อเหลือ60,000ก็กะ
<laughs> แต่ค่าทุนก็บ่ได้แล้ว ทุนมาก็เกินราคาห้องแล้ว
<laughs> รู้ เอา พี่น้องครับกินข้าวสองคนกันในห้อยครับแซ่บๆครับมื้อนี้ครับ
ครับผม
ว่าจะเป็นเมนูตำบักหุ่ง
แม่น
รวนหมูครับต้มไก่หำงัวครับ เอื้อนนันทะงัวครับ
อันทางงัว
แม่นครับพี่น้องครับ
การพูดการจาใดที่ผิดพลาดไป
ครับ
ขออภัยพี่น้อง
ครับผม ที่พี่น้องว่าในห้อยอย่างนั้นจังซี่
<laughs> ตัวจริงตัวจริงไม่น่าเลย
ตัวจริงก็เป็นคนเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ตัวจริงคักกว่าหันอีก
ตัวจริงเป็นคนเรียบร้อยครับพี่น้องครับเรียบร้อยคือผ้าพับใบนี่พี่น้องครับ
<laughs>
ผ้าพับใบกับผ้ารีดแล้วนี่ต่างกันนี่พี่น้อง
เออ <laughs>
พี่น้องฟังดีๆครับคันผ้ารีดอีกแบบนึงครับคันผ้าพับนี่ตั้งงึงครับพี่น้องครับ
ปิดติ๊บข้าวก่อนเขาสิลักเมียพ่อใหญ่อูมามิ
เนี่ย <laughs>
<laughs> เว้าให้ข้อยถูกด่าไปแล้วเว้า <laughs> สิเปิดช่องก็บ่กล้าเปิดแล้วนี่เขาสิมาถล่มด่าไว้แนวอื่น <laughs>
อ่ะพี่น้องครับผมน้องหอมวนซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับกินข้าวอยู่ห้องอยู่หน้าครับบรรยากาศอยู่หน้ากับจังซี่แหละครับพี่น้องครับ
คือเก่าคือเดิม
หัวลมกับว้อยๆจักหน่อยครับลมมาแล้วครับลมหนาวมาแล้วครับในห้อยกสิเอาลูกกับเมียก็บอกไว้นะครับ
<laughs>
อ้ายปลูกอ้อยอยู่ไสปลูกกล้วยอยู่ไสถามอ้ายเด้ไอ้นี่ปลูกกล้วยอย่าปลูกแนวใดจังซี่บ่ได้แตกฮอดหน่วยมาไว้อ้ายโอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ๊ย <laughs> จักมื้อสิพาไปถ่ายจักมื้อสิพาไปถ่ายอยู่
บาดได้แท้บาดได้แท้ บาดได้แท้มันอยากได้เมียบ่หรือจังได๋สิมาเอายอดกล้วยยอดอ้อยอยู่หน้าไปบ่จังว่า
<laughs>
สงสัยอยู่เด้ครับพี่น้องครับอย่างนี้ครับ ทั้งมือครับพี่น้องความจริงสิปรากฏครับพี่น้องครับปานในห้อยจะเป็นจังไดครับ สิได้ไปอยู่นำเขาบ่หรือเขาสิมาอยู่นำครับสิได้เนี่ย
อ้าว คาแรกเตอร์สิให้เพิ่นนะให้เพิ่นเต็มที่คาแรกเตอร์นี้
สิ ให้ย่าเลี้ยงบ่หรือสิเลี้ยงย่าก็จังเบิ่งครับพี่น้องครับผมย้านเอาหมวกเอาหวดกับหม้อหนึ่งข้างกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ <laughs> เออไม่มีมะเขือพายเรือนางเข้ามา
<laughs>
ฮักเจ้าอยู่แปะตา
เอาสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมามีครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ